ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านครับผมเมื่อนี้ทีมงานทนายราชานนท์พามาเบิงอสังหาริมทรัพย์ครับผมที่ดินครับผมเขาไม่นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับมานำเสนอครับผมที่ดินห้าไร่สองงานนะครับผมเจ็ดตารางวาครับสำหรับพี่น้องป้องปายที่สนใจครับผมที่หาไร่ที่ให้ที่หน้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนมาเบิงครับผมทีมงานที่ดินแปลงนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านหนองเตานะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านหนองเตาครับ บ้านหนองเต่าอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีที่ห้าไร่สองงานนะครับผมเจ็ดตารางวาครับฝากตอนพี่น้องป้องปายที่ครับเป็นรูปคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นรูปให้หน้าเงาเลยครับทางสาธารณะอยู่ตรงนี้ครับในในโฉนดอาจจะบ่มีทางสาธารณะนะครับผมแต่ว่าสภาพก็เป็นจริงเป็นทางสาธารณะนะครับผมเป็นที่สวยงามครับที่แปลงนี้นะครับผมอ่าที่สวยงามมีโอกาสพี่น้องไปเบิ้งครับบ้านน้องเตาอยากได้ที่ให้ที่หน้าหาไร่กว่าๆครับผมทีมงานเฮาพร้อมเสิร์ฟตอนครับลืมครับต้องการที่นาห้าไร่ ปรึกษาทีมงานเฮาครับผมที่นำไปฝากไปต้อนพี่น้องป้องป่ายครับผมณ บ้านน้องเตาอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีที่ห้าไร่เสิร์ฟต้อนครับ เอาใหม่ประมาณหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลงห้าแปลงหกแปลงเจ็ดแปลง นะครับ เจ็ดแปลงครับผมเอามาฝากพี่น้องป้องปายเดี๋ยวเขาสินำเสนอต่อไปนะครับโฉนดพร้อมนะครับผมคุณพร้อมแล้วหรือยังครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ